นี่ Birdbird batikman จะ มา สาธิตให้ดูนะครับ เนี่ยคือครามสดๆ นะครับ คราม เราหมักกันสดๆ นะครับ คือ มันเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมนะครับ ดูนะครับ นี่ก็กินได้นะครับ เดี๋ยวเบิร์ดกินให้ดู ขมๆ ฝาดๆ นะครับ ไปดูนี่วะ โอ๊ย ไม่นี่พี่น้อง ก็ รสชาติมันก็ ฝาดๆ นะครับ มันก็ หอมนะครับหอมหอมกลิ่น การหมักของครามนะครับ มันก็ข้าวยานะครับครามมันก็ เป็นยาทางสมุนไพรนะครับแต่ว่าเหมือนเกกายเกไรได้ไล่